สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะวันนี้นะครับก็จะเป็น งานเล็กๆนะครับผม ดับเบิลยู ซี เอฟ นะครับผมถ้า ดับเบิลยู ซี เอฟ สำหรับ Dragon Ball นะครับผมก็จะไม่พ้นค่ายลีกนะครับแต่จะเป็นตัวอะไรนั้น ดูกันเลยดีกว่า อ่านี่นะครับผมกล่องน้ำตาลมาแล้วเอาดูกล่องข้างในกันเลยดีกว่า อ่ากล่องข้างในมาแล้วนะครับผมแต่ทำไมถึงเป็นสองกล่องนะครับผมอ่าตัวนี้นะครับคือ AkiraToriyama นะครับ ToriyamaAkira นะครับผมก็จะเป็นอ่า เป็น อาจารย์โทริยาม่านะที่เป็นงานปั้นนะเป็นแบบว่า เป็นตัวอาจารย์เองนะครับที่ทำมาในสเกลอ่า ดับเบิลยู ซี เอฟ นะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูกล่องน้ำตาลอีกรอบหนึ่งนะฮะนี่นะครับผมเผื่อทุกท่านจะยังไม่ได้สังเกตนะครับว่าอ่า มันจะหน้ากล่องเนี่ยมันจะเขียนภาษาจีนมานะครับซึ่งกล่องนี้จะเป็นสีดำนะครับซึ่งเราก็รู้ว่าไอ้กล่องนี้ก็คือตัวสีนะครับงานนี้นะครับทำออกมาสองเวอร์ชันนะครับผม ก็คือจะเป็นเวอร์ชั่นขาวดำแล้วก็เป็นเวอร์ชั่นสีนะที่ผมแกะออกมาอยู่ทั้งสองตัวนี้นะครับเป็นแพ็กเกจข้างในแบบเดียวกันนะครับผมด้านหน้านะครับผมอันนี้เป็นด้านหน้าของกล่องนะครับแล้วก็ด้านข้างนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะครับผมเป็นแบบว่า ToriyamaAkira ที่เป็นตัวหนังสือแบบกลับด้านนะอ่าบนกล่องก็จะเป็น League Resin นะครับผม Studio นะก็เป็นสองเวอร์ชันนะครับที่เราจะรีวิวในวันนี้นั้นก็ไม่รอช้ากันเลยแล้วกันนะครับลุย อ่านี่นะครับผมก็จะเป็นแพ็กเกจด้านในนะครับของทั้งสองตัวนะแพ็กเกจจะเป็นแพ็กเกจเดียวกันนะสังเกตไหมว่าแพ็กเกจเดียวกันนะครับผมแต่ว่าตัวข้างในจะเป็นตัวสีแล้วก็ขาวดำนะโอเคเดี๋ยวเรามาประกอบแล้วก็ให้ดูใกล้ๆกันดีกว่านะครับว่างานจริงๆเนี่ย มันเด็ดแค่ไหนนะสำหรับค่ายลีกนะครับรีวิวกี่ทีก็ไม่เคยผิดหวังอ่า โอเค เดี๋ยวเรามาลุยกันนะฮะ เสร็จเรียบร้อยนะครับผมสำหรับการ เอาเจ้าตัวนี้ออกมาจากกล่องนะครับอย่าเรียกว่าประกอบเลยนะเพราะว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะแค่เอาตัวเนี่ยเสียบเข้าไปที่ก้านใสแล้วก็เอาดินสอใส่เข้าไปนะครับ ตอนปลดพีผมไม่ยักสังเกตว่าเขามีดินสอดินสอให้ด้วยนะฮะก็ไม่อยากสังเกตจริงๆนะครับพอได้กล่องไม่ตกใจนะว่ามีอะไรเยอะแยะเลยนะโอ้โหนะก็ไม่ผิดหวังจริงนะครับเดี๋ยวให้ทุกท่านดูข้างในดีกว่านะงานตัวเล็กไม่ได้มีอะไรมากมายนะแต่ว่าเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังนะครับโอเคไปดูรายละเอียดกันเลยครับผม อ่าโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะครับสำหรับงานนี้นะเดี๋ยวเอาทีละตัวก่อนนะครับผมเดี๋ยวเอาตัวสีก่อนเนาะ มาตัวสีนะครับผมนี่ อาจารย์โทริยาม่านะครับที่เป็นมาสคอตนะใน งานนี้นะครับผมก็สำหรับตัวอาจารย์นะครับผมนี่เดี๋ยวดู ด้านบนก่อนแล้วกันนะครับ อ่าโอ้ซูมใกล้ไม่ได้ไม่โฟกัสอ่าข้างบนนะครับจะเป็นหมวกนะครับโทรินะครับผม นี่หมวกโทริ โอ้ย นะแล้วก็ใบหน้าอาจารย์นะผมจะใส่แว่นนะในตรงเลนส์ก็จะเป็น สีขาวนะครับผมแล้วก็ใส่แมสป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับผม สำหรับตัวอาจารย์นะครับในเสื้อจะเป็นเสื้อคลุมนะครับสีน้ำเงินตัดดำนะแล้วก็ด้านในเป็นเสื้อเขียวผูกเชือกอ่าเขาเรียกว่าอ่าเชือกอะไรก็ไม่รู้นะครับเฮ้ย แล้วก็ในส่วนกางเกงนะเห็นไหม ก็จะเป็นสีน้ำเงินเหมือนกันแล้วก็รองเท้านะจะทำออกมาในลักษณะตัวอ้วนนะครับผมแต่ว่าขาเล็กนะครับผมนี่แหละผมชอบตรงนี้แหละ <laughs> แล้วก็รองเท้าผ้าใบนะเห็นไหมข้างล่างจะเป็นอ่าเป็นรูไว้ให้เสียบก้านนี้นะครับ เออ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นอาจารย์ที่เอามือเท้าหลังไว้นะครับผมแล้วก็จะมีดินสอเอามาใส่นะคือจะไม่จะไม่ใส่ดินสอก็ได้นะครับมันก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะแต่เขาให้มาแล้วผมก็ไม่อยากพลาดแล้วก็ใส่ใส่ไว้เถอะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผมอ่า อันนี้ตัวสีนะครับ ต่อไปตัวขาวดำนะตัวนี้จะลงสีง่ายหน่อยนะครับจะเป็นสีเทาสีขาวแล้วก็สีดำนะครับผมจะมีอยู่สามสีนะครับเห็นไหมว่าหมวกนะครับจะเป็นหมวกสีเทาตัวหนังสือสีขาวพื้นหลังสีดำนะแว่นนะครับผมก็จะเป็นแว่นขาวกรอบดำนะแมส สีขาวผิวของอาจารย์สีเทานะครับผมเสื้อคลุมสีเทาตัดด้วยสีดำด้านในก็เป็นสีดำแล้วก็ตัดด้วยสีขาวนะครับรองเท้าก็เป็น ดำกับขาวนะครับแล้วก็จะมีฐาน ดับเบิลยู ซี เอฟ นะ ในส่วนของ ดินสอก็จะเป็นสีเทานะครับแล้วก็ตัดด้วยสีดำแล้วก็จะมีเชือกสีขาวนะตัวสีจะมีแค่สามสีนะครับผม อ่า คือทำออกมาได้โดนใจมากจริงนะครับสำหรับงานนี้นะเป็นงานเล็กที่ เออจิ๋วจะเจ๋วอยู่นะครับผมนะผมชอบมากเลยนะครับ นี่ โอ้โห อาจารย์ ประมาณนี้ครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับรายละเอียดตัวนี้นะเห็นไหมเป็นตัวเล็กๆที่รายละเอียดโคตรดีอ่ะนะฮะ สำหรับผมเนี่ยเก็บตัวใหญ่ก็เก็บนะครับแต่ว่าสำหรับตัวเล็กเนี่ยปกติผมจะไม่เก็บ แต่ว่าจะมาเก็บเป็น W อ่า ดับเบิลยู ซี เอฟ นี่แหละคือแต่ก่อนนะเคยเก็บงานเล็กๆนะครับผมแต่ว่าหลังๆมาก็เลิกเก็บไปนะเพราะว่าแบบจับแล้วไม่ค่อยสะใจนะครับแต่ว่าค่ายลีกเนี่ยเป็นค่ายที่ทำ ดับเบิลยู ซี เอฟ ที่เป็นสเกล ดับเบิลยู ซี เอฟ ที่จะใหญ่กว่า ดับเบิลยู ซี เอฟ ที่เป็น เขาเรียกว่าอะไร พี วี ซี นะครับผมงานของบันไดอะไรเงี้ยคือถ้าเทียบสองสเกลของค่ายลีกที่เป็น Resin กับของบันไดที่เป็นงานกล่องนะครับ ค่ายลีก Resin เนี่ยจะทำใหญ่กว่านะครับก็คือเป็นเรียก ดับเบิลยู ซี เอฟ เหมือนกันนั่นแหละนะครับแต่ว่าของลีกเนี่ย Resin เนี่ยมันจะใหญ่กว่า เกือบหนึ่งเซนนะถ้าเป็นความสูงก็จะสูงกว่าเกือบหนึ่งเซนนะครับผมก็เลยมาจับงาน ดับเบิลยู ซี เอฟ ของค่ายลีกนี่แหละแล้วชอบนะครับตั้งแต่ จอมมันบูอะไรพวกนี้แล้วนะครับมันหลายตัวแล้วของค่ายนี้เนี่ยที่ที่เราเล่นเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่า ค่ายนี้เขาทำออกมาดีนะครับแล้วแบบว่ามัน คือจับแล้วเนี่ยคุ้มกับคุ้มค่าคุ้มราคากับเงินนะครับสำหรับสองตัวนี้นะครับอาจารย์โทริยาม่าที่เราได้นำมารีวิวให้ทุกท่านได้ดูนะครับผมซึ่งเป็นตัวที่ปั้นออกมาได้ดีนะครับเป็น character ของอาจารย์ที่เห็นแล้วก็ก็รู้สึกว่าเป็นอาจารย์จริงๆนะครับผมมีหมวกนะครับโทรินะครับมีสีของเสื้อนะครับทำออกมาในลักษณะตัวอ้วนขาเล็กนะครับผมแล้วก็เป็นหัวโตๆหน่อยนะครับก็ สื่อความหมายของงานออกมาได้ค่อนข้างดีนะสำหรับงาน ดับเบิลยู ซี เอฟ ที่ผมจับมาของค่ายนี้เนี่ยผมชอบตัวนี้แหละชอบอาจารย์นี่แหละนะครับที่เป็นตัวที่จับแล้วรู้สึกว่าพลาดไม่ได้จริงๆนะครับไอตัวอื่นจอมมารบูหรืออะไรอย่างเงี้ย คือคือพวกนั้นอาจจะเป็นลายที่ที่แล้วแล้วแต่คนชอบนะครับเพราะว่ามันจะจับกลุ่มนะอย่างจอมมารบูนะครับก็จะเป็นกลุ่มจอมมารบูอย่างกลุ่มบาร์บี้ดี้ก็จะมียากอนบาร์บี้ดี้ปุยปุยอะไรพวกนี้มันก็จะเป็นกลุ่มนั้นไปนะแต่ว่าอย่างตัวมัสคอตอาจารย์เนี่ยมันไม่ต้องมีกลุ่มนะครับใครที่เก็บกลุ่มไหนนะก็เก็บได้นะครับอาจารย์เพราะอาจารย์เป็นคนสร้างดราก้อนบอลขึ้นมานะเราต้อง คือ คือน้อยมากนะครับที่จะทำงานของอาจารย์โทริยามะออกมานะส่วนมากจะเป็นตัว robot โทริ robot นะครับก็จะเห็นในหลายๆงานของ Warp Studio ตัวที่เพิ่งไปเปิดไปเปิดพีไปก็เป็น ดับเบิลยู แซด Studio อะไรอย่างนี้นะครับก็ ถือว่าเป็นงานที่นานๆจะทำออกมานะครับแล้วทำมาในสเกลเล็กแล้วก็น่ารักนะครับผมนะบอกได้เลยว่าน่ารักจริงๆนะคือเรียบง่ายนะครับแล้วก็เป็นอาจารย์ที่ ใส่ใส่แมสด้วยนะ อาจจะทำมาตรงกับช่วงโควิดด้วยนะครับผม โอ้โห เออ เจ๋งจริงๆนะ เป็นตัวเล็กที่แบบ พลาดไม่ได้จริงๆนะฮะก็สำหรับคะแนนนะครับผมค่ายลีกผมก็ให้ไปหลายตัวนะ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนเหมือนกันกับตัวก่อนๆที่ผมเคยให้นะครับ ไม่ใช่ว่าคะแนนที่ให้คือคะแนนที่ผมสั่งมาแล้ว กลัวเรตติ้งไม่ดีไม่ใช่นะครับ เราก็ให้ตามความรู้สึกจริงๆนะครับอย่างตัวนี้นะครับเรียบง่ายนะครับ ลงสีสวยก็ไปเลยนะครับสิบเต็มสิบนะครับผมสำหรับงานลีกโทริยาม่านะครับผมอากิระนะโอ้โห เจ๋งอยู่นะตัวเนี้ย จิ๋วแต่แจ๋วจริงๆนะครับผมนะอาจารย์โทริยาม่านะครับผมโอเคครับท่านก็ให้ดูหมด product แล้วนะครับผมช่วงนี้ก็จะเป็นรีวิวตัวเล็กๆรัวๆนะครับผมเพราะว่าตัวเล็กๆมีหลายตัวนะครับที่ยังไม่ได้รีวิวเนาะก็เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย